สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BTU Report กับแนนชลธิชาเพ็งหนู เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่ที่หอประชุมใหญ่ Bangkok Thonburi Hall ค่ะ งานนี้นะคะเป็นงานที่เรียกได้ว่าสำคัญค่ะ ก็คือ BTU Champion สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในวันนี้นะคะวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ เป็นวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวันที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ นั่นคือวันคล้ายวันเกิดท่านศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจาธิกูล ที่เป็นอธิการบดีที่รักของเราชาว BTU ค่ะ รายการในวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศด้านในงานค่ะ กิจกรรมแล้วก็การแสดงสุดอลังการ จะอบอุ่นสนุกสนานแค่ไหน ตามแนนมาเลยค่ะ
บรรยากาศงานในปีนี้นะคะ BTU Champion สองพันยี่สิบสาม เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและน่าประทับใจ ท่านคณะผู้บริหาร คณบดี คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ทุกคณะค่ะ รวมทั้งวิทยาลัยในเครือทั้ง สี่ สถาบัน นอกจากนี้ยังมีศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันมาร่วมมอบของขวัญ เพื่อแสดงความยินดีและร่วมอวยพรให้แก่คุณแม่อธิการบดีของเราชาว BTU อย่างคับคั่งค่ะพร้อมทั้งการแสดงโชว์สุดพิเศษจากน้องๆโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี ที่น่ารักสดใส สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมเป็นอย่างดีเลยค่ะ หลังจากนั้นเป็นการแสดงแชมป์เชียร์ลีดเดอร์ จากนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ จากผลการแข่งขันในงาน BTU Sport Day การแสดงชุดสิริมงคล และการแสดงสุดประทับใจจากศิษย์เก่าคณะดุริยางคศาสตร์ โดยคุณเจตวิเศษนัทหรือคุณก้อง ที่บรรเลงเพลงได้อย่างไพเราะสะกดคนฟังละสายตาจากคุณก้องไม่ได้เลยค่ะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ พวกเราก็ขอให้มหาวิทยาลัยอยู่คู่บ้านคู่เมืองอยู่คู่ประเทศไทยไปนานแสนนาน แล้วก็เป็นสถาบันที่ปลูกสร้างทั้งนักกีฬา นักธุรกิจ นักการเมือง นักแสดงและและนักต่อๆไปเรื่อยๆ นอกจากเป็นวันสำคัญของมหาวิทยาลัยแล้วยังเป็นวันเกิดของคุณแม่อธิการด้วย ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นร่มโพร่มใสให้กับพวกเรา แล้วก็นิสิตนักศึกษาทุกคนที่มหาวิทยาลัยนะคะ ขอให้ Happy birthday to you แข็งแรงนะคะ
ขณะนี้นะคะเราอยู่กันในหอประชุม Bangkok Thonburi Hall ค่ะ ภายในงาน BTU Champion สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ ด้านขวามือของแนนค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เรียงรายกันไปค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็มีอีกด้วยนะคะ ก็คือเราคัดมาจากทั่วกรุงเทพกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวแนนขออนุญาต ไปชิมอาหารด้านหลังก่อนนะคะ แล้วหลังจากนี้ค่ะ หน้ากล้องตรงนี้ค่ะ จะให้น้องๆนะคะพาท่านผู้ชมค่ะ ไปตามบูธอาหารด้านหลังแนนนี้ว่ามีร้านอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เดินอยู่ในงานค่ะ ก็แอบมาเห็นสาวๆ น่ารักน่ารักนะคะ
ครับ
นั่นก็คือนักศึกษาจีนของเราเองค่ะ ให้น้องๆนะคะ ช่วยกันแนะนำตัวหน่อยค่ะ
啊，首先你们请你们啊自我介绍一下，
嗯，
是啊什么学院的学生？ OK。
呃，我是传媒学院的学生，大三的学生。啊。
你呢？
我是传媒学院学生，我叫谢之仁。
อ่าเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามครับคณะอ่านิเทศศาสตร์ครับอ่าคนแรกชื่อเสี่ยวลี่ครับคนคนอ่าที่สองชื่ออ่าเสี่ยจื้อเหรินครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องแอบถามน้องๆก่อนค่ะว่าภายในมหาวิทยาลัยเนี่ย หลังจากที่น้องๆเนี่ยเรียนกันมา สาม ปีแล้วนะคะ ชื่นชอบอะไรหรือว่าประทับใจอะไรในมหาวิทยาลัยของเราคะ
呃，因为你们已经在我们学校了三年读书是吧？然后你们对我们学校有什么好印象的吗？มี吧
觉得学校学校设施很好，然后校长对我们也很好，就像这次活动就能让我们学生都参与进来，中国的学生、泰国的学生都一起参与。
เขาบอกครับว่าอ่าอันดับแรกคือมหาวิทยาลัยของเรามีมีความเป็นอ่ามาตรฐานที่ดีครับ แล้วก็ชื่นชอบในอ่าตัวอธิการบดีครับ เพราะว่าอย่างเช่นอ่าอย่างกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็ได้เชิญชวนนักศึกษาต่างชาติเข้ามาร่วมด้วยครับ ใช่ครับอ่านะนี่เนาะ
我觉得我们这次晚会的活动对我来说比较受益匪浅，因为我在国内的时候并没有感受到这样的气氛，反倒这样的气氛让我变得比较放松、比较快乐，对我来说是一种难忘的经历。
อ่าเขาก็บอกว่านะครับด้วยอ่าในประเทศจีนเนี่ยครับไม่ค่อยได้มีกิจกรรมแบบนี้ที่จะเชิญชวนนักศึกษาให้ให้ให้นักศึกษาเข้ามาเข้าร่วมสักเท่าไหร่ครับนานๆจะมีทีนึงแต่ด้วยความว่าครั้งนี้ครับเลยเลยได้มาสัมผัสอ่าบรรยากาศแบบนี้เลยรู้สึกชื่นชอบมากครับ
แล้วภายในงานนะคะมีการชื่นชอบร้านอาหารหรือว่าอาหารแบบใดเป็นพิเศษเป็นพิเศษไหมคะ
啊，在我们这次活动里面，你喜欢什么菜的？泰国，因为一百家好吃的都是泰国菜的吧？
哦，我刚刚在那边有吃到那个豆沙包，就是它在东北很受欢迎，就是
อ๋อ
在中国的东北，
让我对对
อ๋ออ๋อ
东北部，
中国的东，我们两个都是东北人，
อ๋อ
对，中国
อ๋อ
嗯。
东北部。
อ๋อ
还有就是在那边有一家船面很好吃，
สวนเมี่ยน
嗯，是泰国特色，特别好吃，我非常喜欢吃船面。
对。
อ่าอ่าอ่าเขาก็บอกว่าอ่าชอบอ่าชอบร้านนะครับร้านซาลาเปาครับแล้วก็มีอ่าขนมจีบซาลาเปาแล้วก็มีอ่าเต้าหู้ทอดอร่อยครับแล้วก็อ่าเขาบอกว่าอาหารเนี้ยในในในมณฑลเขาเขามาจากตงเป่นะครับเป็นคนตงเป่กันทั้งคู่เขาก็อาหาหากินได้หากินได้ทั่วไปแหละแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยมันทำให้คิดถึงบ้านเลยชอบกินอันนั้นครับใช่ส่วนคนนี้เขาชอบอ่าอ่าก๋วยเตี๋ยวไทยครับก๋วยเตี๋ยวเหมือนเหมือนอ่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือประมาณนี้ครับใช่เขาจะ
บ้านเราเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับอาหารไทยๆนี่จะชอบมากครับครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆสองคนมากนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ล่ามของเราด้วยค่ะท่านอาจารย์ล่ามช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ครับยินดีอ่าชื่ออ่าสิบเอกภัทรพลบุญทรงเกียรติครับชื่อเล่นชื่ออ่าอาจารย์แสนครับอยู่คณะนิเทศศาสตร์เหมือนกันครับครับ今天我们是非常感谢你们俩了谢谢谢谢นะครับครับ
ช่วงเวลาสุดพิเศษมาพร้อมกับคนพิเศษค่ะ พี่ดีและน้องโดวินนำเค้กวันเกิดมาให้คุณย่าเป็นภาพที่น่าประทับใจที่สุดเลยค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่อธิการมีความสุขมากๆวันหนึ่ง ความสุขที่ได้เห็น ลูกศิษย์ คณาจารย์ ญาติมิตร พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ได้มาแสดงน้ำใจ ได้มายินดีกับครอบครัวกรุงเทพธนบุรีของเรา ต้องบอกว่าครอบครัวกรุงเทพธนบุรีเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ที่ในแต่ละปีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและสถาบันในเครือ มีสมาชิกในครอบครัวเกือบ ห้าหมื่น คน ในสี่สถาบันของเรา ดังนั้นในเกือบ ห้าหมื่น คน จะต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความรักต่อกัน จะต้องอยู่ด้วยกันอย่างให้ความสุขให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พวกเราได้มาแสดงน้ำใจรวมเป็นหนึ่งเดียว อย่างเช่นเราตั้งชื่องานว่าวัน Unify ก็คือวันที่พวกเราแสดงน้ำใจรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว หลายๆคน เมื่อสักครู่ถ่ายรูป ถามว่าท่านอธิการ มีพลัง ที่สร้างอาณาจักร กรุงเทพธนบุรีได้ใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไร อาณาจักรของกรุงเทพธนบุรีและสถาบันในเครือ สิ่งที่ทำให้อธิการมีพลัง สร้างอาณาจักรกรุงเทพธนบุรีได้ใหญ่ขนาดนี้ มาจากพวกเรา ในแบงคอกธนบุรีฮอลล์แห่งนี้ค่ะ และเราจะจัดงาน Unify กันเป็นประเพณี ก็คือในเดือนเกิดของอธิการ คือทุก เดือนพฤศจิกายน ทุกวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เมื่อสักครู่ท่านแขกผู้มีเกียรติ แอบถามว่าท่านอธิการ ปีนี้อายุเท่าไหร่ กติกาของเรา เราจะไม่พูดเรื่องอายุนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่เฉลยเรื่องอายุนะคะ เราไม่พูดเรื่องอายุ เพราะฉะนั้นก็ ความสุข ความรัก ความอบอุ่น ที่พวกเรามีให้ต่อกัน เป็นพลังที่ทำให้อธิการได้สร้าง กรุงเทพธนบุรี อย่างเป็นปึกแผ่น ได้สร้างกรุงเทพธนบุรีของเราอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณพวกเราพี่ๆน้องๆเพื่อนๆลูกศิษย์คณาจารย์ทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ได้เวลาแห่งเสียงเพลงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินยุค เก้าสิบ อย่างคุณอู๋ธนาธร เป็นเสียงแหบเสน่ห์ที่หลายๆคนคิดถึง และทรงพลังสื่อความหมายของเพลงได้ซึ้งกินใจผู้ฟังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เธอ หัวใจกระดาษ เบาๆก็ขาด เบาๆก็ปลิว เธอหัวใจกระดาษ เบาๆก็ขาดแค่ลมบางเบาก็ปลิวเคว้งคว้างล่องลอยตามสายลมรักของคนเรื่อยไป แค่เธอพอใจปลิวไปไม่มีพักเลยหัวใจไม่มีรักเลย
ต่อกันด้วยปาร์ตี้คอนเสิร์ตจากคุณสแตมอภิวัฒน์นักร้องและนักแต่งเพลงที่มากความสามารถมอบความสุขและความสนุกสนานผ่านเสียงเพลงให้กับชาว บี ที ยู กันอย่างถ้วนหน้าเลยค่ะ
ช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงที่ผมชอบที่สุดในการแสดงของเรานะครับ เป็นช่วงที่ท่านผู้ชมไม่รู้ทำไมเขาจะปรบมือพร้อมกันแบบนี้ฮะ แบบนี้เลยขอบคุณครับ อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อยเคยร้องไห้เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยค่อยดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้าย หยุดร้องไห้ได้แล้วบางวันก็แกล้งแทบตายแอบดีขึ้นมาแล้วบ้างแค่ยังคิดถึงเธอทุกนาที คงจะมีวันที่ดีจริงๆสักวันหนึ่งเพราะตอนนี้มันก็ยังแอบดีขึ้นนิดหนึ่งคงจะมีวันที่ดีจริงๆสักวันหนึ่งเพราะตอนนี้มันก็ยังแอบดีขึ้นนิดหนึ่ง มันก็ดีขึ้นนิดหนึ่ง มันผ่านไปตั้งนานแล้ว ฉันก็แค่ยังคิดถึง ทุกๆนา ทีขอบคุณครับ